มาจากบึงกาฬค่ะ พอดีออกเข้ามา มา ใช่ค่ะ
ดีใจจนขนลุกได้เลยเนี่ย
อีเช้าปีมันก็บ่ลืมเลยหมาแมว
ยิงอ่ะพี่ใส่ตั้งแต่หกโมงโป่งจากที่นอน
หัวบ่ตกหมอนบ่หลาน
นอนอยู่
หลายตัวหลอดมาได้
สี่ห้าแต่มันหมู่บ้านนี่อยู่ในป่าอยู่กับทหารมีแต่ว่าท่านอยู่กับทหารนี่ตายตกห้องกระจก แตกมูลมืดเจ้าเครื่องบินเลย นอนอยู่ในทอสองหมื่น ยังยันมันเขาว่าอะไร
ไม่ท้องกันบัดนี้มีอหย่างกินบ่ล่ะอาหารมีกิน
ใช่หรอใช่นะริวหรอ
ออกโอ้ลอยออกมาเอาได้อยู่
เสียงกระสุนปืนที่จังในหนังอะดังปิ้วปิ้วปิ้วอยู่เลยแหละ ถากหูอยู่แล้วเลยแหละ
เอ้ยอย่าไป
ย้ำมันคำคำมันก็ถอยเข้าป่าเนี่ย คำคืนทหารมันเขา ออกมาหาแนวกินต้มบักถั่วดินนะใส่ถุงถุงใหญ่ๆแล้วก็หมุนเขาท่อก็นะ
ปานงูเนาะ
เขาเปิดไฟได้จังเมื่อคืนปิดไฟวัดบาดอยู่นี่กันนะ
กันค่าคากันเนี่ยแต่ละ
แล้วทหารนั่นกำลังกำลังแล้วก็ฝังอยู่หันเลย เออ
ไม่เป็นไรพี่
เรื่องว่าโอ้บ่เคยเห็นสักทีอะ
ตู่มันสีเดืองไงทั้งหมดเลย
ทำนอนยังสะดุ้งเลยเสียงเครื่องบินเสียงอ่ะ
บักนี่นั่นบอกกับแม่บ่มานอนกับบ่หลับตาเห็นตั้งแต่ขาเขาฉี่เกิงเดืองกังดัง อ้ายนั่น ลงเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ
ยิงกันยิงกันท่านบออยู่น้ำไทยทหารไปก้อนมูที่นี่เป็นสุม ถ้าน้ำถนนนั่นยี่สิบกิโลนะบ่มีคนจะคนน่ะ เขาเอาใช้รถเกาะออกมานั่นตายคนตายเต็มข้างทาง
สงครามอยู่ทั้งเทิงกูน่ะ
ปีไก่กับจังสี่หลาปีไก่ก็ยิงกันมีปีนี้แหละมันเข้ามา
ปีไป
กลัว
ปีกว่าแล้ว
สามเดือนสี่เดือน มาทำไว้กันระเบิด เขาไปนั่งเขาไปนั่งรถถนนนี่บ่มีคันคันเดียวก็บ่มี นอนอยู่งานเบิดเลยเนี่ยครับตามถนนมีแต่รถตำรวจกับรถทหาร ขี่ได้
อ๋อเขา safety ถึงขนาดนั้นเลยเนาะไม่ให้ออกจากบ้าน
คือเขาเอาเจ้ากินไปไปกินในบ้านหลังแล้วคือมันเลือกมือมันเป็นมือมันสำคัญเขาบอกว่าจัดงานอยู่กลางเดินทะเลทรายน่ะ
มีอย่างนี้เลย
มันไปยิงสาวเดียวสามร้อยกับสามร้อยคนน่ะ
ก็ก็เขามันตั้งใจบุกเข้างานก่อนไงมันไป
เบิดทุกหม่องเลยมันกันบ่อยู่อ่ะอันเอาบ่อยู่มันตั้งใจมาแล้ว คือมัน
เขามาอยู่น้ำสู่ก็บอกว่าถึงแล้วเนาะ
เครื่องประเทศมันซุ่มอาหรับ ซุ่มดำๆตาเหลืองๆอ่ะเข้าใจบ่ได้
คือกันบอก เขาก็อยู่น้ำกันกับเฮา
เบื้องหน้ามันก็บ่ว่าเป็นตาไว้ใจแล้วมันตาเหลืองๆไงมันบอกว่าที่ตาเหลือง
มีหน่อยมีหลายค่ะยุพี่สบาย
ก็ไปแล้วเนาะยายยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะ ท่านว่าเฒ่าว่านั่นอยู่ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ ก็สิปลูก
เรื่องควรควรควรจะมาถึงเฮียนคือก่อนเสาเด้อค่ะโอ้ยควรจะมาของเฮียนคือจิ้งไฟได้อบักละก่อนจะไปเจ้าจังไปจิ้งไฟครัวเจ้าจังครัวเด้อบัดนี้ให้ควรจะลุกแต่ป่ามาแห่นให้ควรจะลุกแต่สวนมาบ้านให้อยู่ดีมีแห้งน้ำพอน้ำแม่เด้อค่ะโอ้ยควรมา
แห้งเอา ตัว
อยู่ประเทศนอกก็ให้มาบ้านมาเมืองเด้อ
เว้าตอบได้
บ่ต้องแม่มาบ้านมา
เก็บหมากแล้ว
แม่ยาสิปลูกให้บัดนี้ เออขวัญที่ใจได้มาเฮือนมาซาน
ก็กันนั่งก็กันนั่งกินเขาอยู่เพราะกันแตกลง
ดีมีแห้งให้อายุมันยืน
ลูกสาว
ระบาด
แฟน
หากินอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาพุ่นล่ะ อยู่น้ำพอน้ำแม่เฮาพุ่นล่ะ
เคยนี่แหละ
ขอบจะได้ลายนี่ล่ะจังค่อยไป
เออ
บ้านกำลังเก็บหมากแล้วปีนี้ก็กลับ
อยู่บ้านพุ่นล่ะเนาะ
คิดมันอยู่ที่เนาะมันเคยเป็นอย่างนี้เนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ว่าเพิ่นก็ว่า
เกิดมาเนาะยาย
โพดมากตะลิวโพดมาโอ้ยเนาะ
จะทักบอกเลยนะว่าอย่าบอกจะบอกอีพ่ออีแม่เด้อว่าจะบ่ตายยัง ตอบเฟซไปดอกว่า
ไปเมืองนอกเมืองหน้าก็ได้ อย่าห่วงง่ายๆอย่างเถอะอยู่ไปหาลูกชายเด้อ
อายุ
เออ เป็นยังไงล่ะได้โทรหากัน
บ่ได้คุยกันหลายเดือนแล้วนะ
โอ้ยเลย
อ๋อเลี้ยงใส่มือให้อ้ายเนี่ย
อายุถ้าพ่อเป็นตะยุก็อายุไป เออ โอเค ดูแลตัวเองดีๆเด้อเออเออ
อ่าทักทักทายผม
จะไปอยู่หันโดดเด้
มาอีมาอีมาเฮือนกันเลยทีเดียวแล้วล่ะมาโลด มากรีดยางอยู่พี่นะเออ หนู มากรีดยางอยู่พี่นี่จ่าบอกพ่อเธอมาเลย พ่อ
อยากให้พ่อกลับไหม
พ่อกลับมาเถอะ
ถามดูว่าย่านบอก
ฮะ
ป่ามาเด้อ
พ่อย่านบ่ปืนว่าสิล่ะ
ป่ามาเด้อ
เออพ่อลูก
ป้า
อยู่กับมาแล้วมาเด้อ
เอาฟังพ่อ
ตัวปืน
เอาพูดอะไรอีกอะไรอีกคิดถึงเปล่า
นี่คิดฮอดนั่นหลิวกับ
คิดถึงพ่อ
คิดถึงก็บอกดิไปยักหน้าไม่รู้หรอกพ่อไม่รู้หรอก รู้ได้ไงอ่ะ ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ
อ่าโอเค
โอเค
มาแล้วว่าสั่นตัว
คุณละลาย
โอ้บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ
นะโอเค เออไฟฟ้า
เอาพักผ่อน
โอเค
ถึงบ้านเขาแล้วสบายแล้วเนาะ
ตายแล้วแม่นว่าจ้า
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ได้นอนหลับพักผ่อนแล้วไหนเด้อมันมีหลายหน่วยอยู่เพิ่นสิซอยเหลือตั้งแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มื้ออื่นอาจจะมีพวกนักคิดอีหยังมากอ่ะเพิ่นอยากให้โตบ่มันเห็นโซเห็นอย่างหลายเนาะเขาก็จะมีวิธีให้เฮาว่าสิอยู่จังได
แน่นอนครับ
อยู่ต่อไปปุ๊บเสร็จอ่าถ้าโตอยากเฮ็ดงานอยู่นี่อยากมือมีอาชีพอย่างกระทรวงแรงงานเฮากับปอนี่
เนาะ
เพิ่นเป็นหน่วยฝึกอยู่แล้ว
สำนักงานพัฒนาฝีมืองานจะมาดูแลเรื่องของการ
ฝึก
เพิ่มทักษะการฝึกอาชีพ ถ้าเราอยากจะทำงานหรือ
อืม
กับญาติพี่น้องเนี่ยเนาะบอกแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาฝึกมาอะไรก็ หรือถ้าผมมีงานตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวนะครับเนาะถ้าอยากฝึกอะไรก็บอก
ทางมือเช้านี่ทางกระทรวงเพิ่นก็ให้นโยบายว่าอยากเฮ็ดงานในประเทศกะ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 อ่าหางานให้แล้วก็อ่าฝึกอาชีพนี่ก็หางานให้แต่ว่าถ้าเฮาอยากไปต่างประเทศอีกก็ละเว้นอิสราเอลไว้ก่อน
เออ
นายจ้างก็
อาจจะไปเกาหลีไปหยังจังซี่ได้ไปมันถูกต้อง
กลับคืน
ไม่แต่แต่เคสเคสเนี่ยก็น่าไปอยู่เพราะไปของหน่วยงานรัฐเนาะ
เอ้ยสบายอยู่นะ
เออเงินดี
ที่ที่ที่ทำงานสบายอยู่แล้วเงินก็ดีอยู่
อืม
ก็ก็ดูเหตุการณ์ก่อนเนาะเออดีแล้วล่ะ
นายจ้าง ขอลองให้ขึ้นไปอยู่
เออ
เออเออ
นะช่วงนี้ก็อาจจะมา
ไปประเทศอื่น
เดี๋ยว
ไปเกาหลี
เดี๋ยว
มีความรู้ช่างอะไร
ผมจบไฟฟ้ามาครับ
โอ้
โอ้ดีเลย
โอ้
เดี๋ยวมาทดสอบรับรองความรู้ความสามารถก่อน
ดึงเข้าไปเฮ็ดงานน้ำเด้อหัวหน้า
สิทธิประโยชน์ยังจังไดเดี๋ยวเดี๋ยวทางจัดหางาน
จังใด ก็ขอให้อยู่บ้านเฮาจักหน่อยก่อน
เพิ่น สิให้รายละเอียดมาเนาะว่าเฮาสิได้หยังแน่เราแรงงานนี่ก็สิเช็คให้อีกตามที่เฮาคุยกันในรถมาเด้อ
ใจ
ครับผม
ว่าเฮาสิได้เงินหยังกับบริษัทแน่
โอเค
อ่ามีประกันสังคมของทางนั้นแล้วก็มีเงินหยังปีไอ้นั่นอีกปี
ปีสวีม
ปีสวีมนำ
เรายังไม่ผ่านมาตรฐานเนาะผ่านยัง
อันนั้น
ผ่านมาตรฐานฝีมือแรงงานยัง
บ่ได้บ่รู้
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป